แบงค์10ส่งมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่มีตัวหนังสือนะครับ สีแดงๆด้านล่างแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นทั่วไปนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นทั่วไปก็คือใบละ 40นะครับใบละ 40ทั่วไปนะครับ แต่อันนี้ไม่ทั่วไปตรงไหนนะครับ ไม่ทั่วไปตรงที่นะครับ เลขนะครับเพื่อนๆสังเกตกันเลยนะครับนี่นะครับเลขอะไรเอ่ยนี่อ่านกลับด้านแบบนี้นะครับ6ใช่ไหมครับ6แล้วก็7ใช่ไหมครับ แล้วก็8นะครับ แล้วก็9นะครับ9นะครับ แล้วก็10นะครับ11เลยนะครับ12นะครับ13นะครับ14นะครับ นี่ครับ15นะครับ แล้วก็16แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เรียกว่าเลขเรียงนะครับ เลขเรียงนะครับ ความพิเศษของเลขเรียงก็คือใบละ50 บาทเพื่อนๆเลขเรียงนะครับ ใบละ50 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ถ้าเกิดเอาเป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ไม่เรียงเลขนะครับ ก็คือใบละ40แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนเอาเลขเรียงนะครับ เมื่อไหร่ที่เพื่อนเอาเลขเรียงนะครับ ใบละ50 บาทครับ